ค่ะขออนุญาตไล่ตอบ ข้อสอบถามนะคะตามข้อคอมเมนต์เนาะ คำถามแรกนะคะกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นน้อยกว่า 25% ไม่ต้องแจ้งใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ
คุณหยกโทษทีครับคุณหยกเสียงหายครับผม
โอเคได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ฮัลโหล
ครับได้ยินแล้วครับผม
ได้ยินไหมคะ
ทางทีมได้ยินหมดครับครับ
หมดแล้วอ่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเค ผู้ถือหุ้นนะคะถ้าเกิดว่าไม่ถึง 25% นะคะอันนี้ไม่ต้องแนบนะคะเพราะว่าในหนังสือบริคณนะคะจะมีบอกอยู่แล้วว่าแต่ละท่านเนี่ยถือหุ้นจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง นะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่แบบไม่มีเลยนะคะแล้วก็ในส่วนที่ บริษัทต้องส่งรายงานประจำปีไหมทางระบบจะมีอีเมลแจ้งเตือนการส่งรายงานประจำปีไหมนะคะอันนี้เดี๋ยวในระบบอะค่ะจะมีอีเมลนะคะแจ้งทางทะเบียนอาจจะแจ้งไปยังอีเมลของท่านนะคะในถ้าเกิดถึงรอบที่จะต้องมารายงานประจำปีเนี่ย ทางทะเบียนก็จะมีอีเมลเนาะแล้วก็แจ้งผู้ประกอบการว่าถึงรอบที่จะต้องมารายงานประจำปีแล้วนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมเข้ามาทำในระบบที่เมื่อสักครู่ที่คุณเติร์กอธิบายไปนะคะในระบบตัวนี้เนี่ยก็จะมีรายงานประจำปีด้วยเหมือนกัน นะคะ สอบถามค่ะว่าบริษัทได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมอยู่แล้วโดยจดแบบ ค่ะจะมีข้อมูลบริษัทอยู่ในฐานข้อมูลของสวส.อยู่แล้วจำเป็นต้องคีย์เข้าไปเองใหม่ทั้งหมดไหมคะโอเคในกรณีที่ส่งมาเป็นกระดาษนะคะเบื้องต้นทางสวส.จะเป็นคนแอดข้อมูลทั้งหมดนะคะให้ผู้ประกอบการเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่ผู้ประกอบการส่งมาเป็นกระดาษหรือว่าเป็น Excel ไฟล์ที่ณตอนนี้ค่ะใช้ยื่นจดทะเบียนอยู่ เพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการไม่ต้องทำการข้อมูลใหม่นะคะเราจะเอาข้อมูลที่ผู้ประกอบการส่งมาเนี่ยทำการ add on เข้าไปในระบบได้ให้เองนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
มีข้อเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหยกขอดูหน่อย
โอเค
เอกสารประกอบการประชุมที่ เอกสารการประชุมวันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจัดส่งให้ครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับแล้วก็ในส่วนที่มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือตัววิดีโอ การอบรมวันนี้ก็เดี๋ยวทางผมบันทึกไว้แล้วเดี๋ยวทางผมอัปโหลดแล้วก็ ส่งลิงก์ไปหรือว่าจะติดลิงก์ไว้ที่ตัวระบบอยู่แล้วนะครับกรณีที่เข้ามาใช้วันหลังเดี๋ยวจะดูตัววิดีโอการใช้งานตัวนี้เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่ตัววิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์วิดีโอส่วนนี้ให้ครับ
โอเคค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเจ้าของ user จำเป็นต้องเป็นคนที่อยู่ในหนังสือรับรอง เป็นรองกรรมการได้ไหม จริงๆเนี่ยเจ้าของ user ค่ะจะต้องเป็นเจ้าของบริษัทหรือผู้มีอำนาจทำการแทนนิติบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรองกรรมการในการดำเนินการเมื่อสักครู่ที่คุณเติร์กบอกเนาะว่าตัวเจ้าของ user ค่ะจะต้องเป็น owner แล้ว owner เนี่ยจะต้องไปสร้างตัว user ให้อีกทีหนึ่งให้รองกรรมการอีกทีหนึ่งในการมีอำนาจในการคีย์ข้อมูลต่างๆนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สำหรับ
อ๋อมีอีกคำถามหนึ่งคุณหยกระยะเวลาในการตรวจสอบของสบสเพื่ออนุมัติบัญชีอะครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ประมาณ15วันทำการค่ะ
ประมาณ15วันทำการนะครับครับ
ใช่ค่ะ ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีกำหนดวันตายตัวไหมครับว่าทุกวันที่เท่าไหร่ต้องส่งรายงานประจำปีครับ
ตามประกาศจะเป็นวันที่30พฤษภาค่ะพฤษภาคมของทุกปีค่ะ
ครับ ระหว่างนี้ยังมีคำถามเพิ่มเติมส่งมาได้นะครับ หน่วยงานกิจการต่างๆมีคำถามไหมครับผม มีคำถามส่งเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดเปิดไมค์ถามก็ได้นะครับ ครับ ถามได้เลยครับผม
ขออนุญาตค่ะ ที่ว่าเห็นบอกว่า
มี
จากเรียนวิสาหกิจเพื่อสังคมค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
พอดีเห็นบอกว่าต้องเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ทำ user ปกติ เจ้าของกิจการก็จะไม่ได้ มายุ่งกับตัวนี้ค่ะ คือดูเฉยๆอย่างเงี้ย จำเป็นจะต้องให้ท่านประธานลงมาทำเหรอคะหรือยังไง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตตอบคำถามค่ะ โดย การใช้ในระบบอะค่ะจะต้องมีuser แรกอะค่ะจะต้องเป็นของเจ้าของบริษัทเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะเราจะมีหลาย user เนาะจากการพัฒนาระบบเดิมอะค่ะแล้วทีเนี้ยเราอาจจะ track ยากว่าอันไหนเป็น user ของ ของบริษัทหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะบางทีเนี่ย เหมือนผู้ที่ได้รับมอบหมายเลขาอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเปลี่ยนคนอย่างเงี้ยค่ะเลยจะต้องมี user ของประธานบริษัทนะคะเจ้าของบริษัทก่อน1 user แรกนะคะพอหลังจากนั้นนะคะ คือ อาจจะมี user อื่นที่ประธานอนุญาตให้บุคคลทำการแทนได้นะคะ แล้วก็การยืนยันตัวตนของ user ต่างๆนะคะก็จะใช้OTP ไปที่มือถือนะคะแล้วก็อีเมลนะคะอันนี้เพื่อป้องกันการ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการทำข้อมูลของบริษัทนั้นๆนะคะต้องการยืนยันความ ตัวตนที่เป็นเจ้าของบริษัทจริงๆหรือว่าคนที่เจ้าของบริษัทเนี่ยมอบหมายให้ทำการแทนในการทำธุรกรรมบริการต่างๆนะคะอันนี้ก็จะต้องเป็นมี user ของ เจ้าของบริษัท user แรกเป็นเหมือน main user เลยนะคะ
ขออนุญาตสอบถาม
ขออนุญาต ถามนะคะ
ค่ะ
ถามได้ไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินครับถามได้เลยครับ
คือมันมีอยู่ท่านหนึ่งเขียนแชทถามนะกรณีมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นน้อยกว่า 25% ไม่ต้องแจ้งใช่ไหมคะ อันนี้ตอบไปยังคะ
ตอบแล้วค่ะใช่ค่ะค่ะ
ตอบ ไม่ต้องแจ้งครับผม
ค่ะ
คือเอามันเท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าคะเพราะว่าเดิมนี่เกิน 25% ถูกไหมเขาบอกมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นน้อยกว่า 25% แสดงว่าก่อนหน้านี้มันคงจะเกิน 25% ถูกไหมคะ
เราจะ ให้ผู้ประกอบการค่ะมา edit แก้ไขเฉพาะที่เกิน 25% แต่ว่าถ้าไม่เกินเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องแจ้งได้ค่ะ
คือพี่อ่านเหมือนกับลักษณะว่าเดิมอ่ะเขาถือ 25% เกิน 25% ถูกไหมแล้วก็แจ้งไปแล้วและต่อมาคนเนี้ยผู้ถือหุ้นรายเนี้ยเกิดน้อยลงไป 25% จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหมายถึงว่าต้องคีย์เข้าไปขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะจากอ่านจากข้อความตรงนี้นะคะเข้าใจว่าอย่างนี้เลยต้องการให้ทราบทั่วกันว่า
อ๋อ ค่ะ
น่าจะอย่างนี้มากกว่าคือมันมีการแจ้งไว้แล้วว่าเกินละแต่ตอนนี้เขาเกิดเปลี่ยนแปลงละ
อืม
ลดลงเนี่ยเขาควรจะต้องทำยังไง
ค่ะเนี่ย อันนี้ก็ต้องแจ้งค่ะใช่ค่ะเพราะมีการเปลี่ยน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเข้าใจตรงกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมจริงๆข้อมูลชุดนี้ค่ะผู้ประกอบการนะคะส่วนใหญ่ก็จะแจ้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอยู่แล้วก็จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะคะแล้วก็ จริงๆสามารถที่จะ ในระบบอะค่ะมันสามารถจะดึงข้อมูลตรงนี้มาได้ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราเข้าใจว่า ผู้ประกอบการอาจ เป็นสมาชิกหลาย เบอร์เนาะแต่ว่าพอดีว่าเรามีการลิงก์กับ หน่วยงานอย่างเช่นกรมธุรกิจการค้าอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะกดแบบดึงข้อมูลมาได้อย่างเงี้ยค่ะข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับโอเคเดี๋ยวอาจจะ
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับพอดีมีสองท่านยกมือเดี๋ยวขอคิวให้คิวนิดนึงนะครับ ขอคุณแซลมันนะครับ SALMAN ก่อนก็ได้ครับถามก่อนได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผม อยากจะสอบถามนอกเหนือจากระบบการจดทะเบียนออนไลน์กับการส่ง รายงานประจำปีครับมีระบบอื่น ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรายการต่างๆค่ะเปลี่ยนชื่อก็ดีค่ะหรือว่าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นหรือเปลี่ยนอื่นๆเปลี่ยนแปลงประเภท จากปันเป็นไม่ปันหรือว่าไม่ปันเป็นปันนะคะอันนี้ก็เป็นบริการที่เกี่ยวกับงานทะเบียนทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
สามารถแจ้งได้ค่ะหรือว่าหรือรวมถึงการยกเลิกอะไรเงี้ยค่ะก็ได้หมดกันหมด
ในส่วน ณปัจจุบันนะครับตัว service ตรงนี้ก็จะครอบคลุมในเรื่องของการยื่นคำขอก่อนนะครับผมแล้วก็ ในส่วนที่เป็น phase ถัดๆไปหรือว่าการพัฒนาระบบถัดๆไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่ม service อื่นๆเข้ามานะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยก็คงจะ scope อยู่ที่ตัวเรื่องของการยื่นแล้วก็การขอเปลี่ยนแปลงการขอยกเลิกก่อนนะครับ อันนี้ตอบคำถามประมาณนี้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของตัวเรื่องระบบฐานข้อมูลนะครับของตัว SE ก็ SD ก็ดีหรือตัวกลุ่มกิจการก็ดีนะครับที่ให้ทางผู้ใช้งานภายนอกสามารถเข้ามาค้นหานะครับ กลุ่มกิจการหรือค้นหาวิสาหกิจเพื่อชุมชนเพื่อสังคมได้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พอดีผมอยาก เสนอเป็นการพัฒนาในอนาคตนะครับอยาก
ครับ
ในเรื่องของการSE ด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงกันนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับสำหรับข้อคิดเห็นครับ อันนี้ถัดไปเดี๋ยวอาจจะขอเป็นคุณ มนัสนันนะครับผม
ค่ะพอดีจากตะกี้อะค่ะที่มีการพูดกันถึงเรื่องของสำหรับวิสาหกิจที่ได้ทำการจดทะเบียนแล้วอะค่ะทางสวสจะมีการลงฐานระบบข้อมูลให้ใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยอยากจะสอบถามว่าแล้วอย่างนี้ทางวิสาหกิจอะค่ะของเรานี่จะต้องมีการสมัคร user ใหม่ด้วยไหมคะหรือว่า
ครับ
คือเราจะสามารถเข้าไปดูข้อมูลและสามารถแก้ข้อมูลได้ยังไงอะค่ะอันนี้คือคำถามแรกส่วนอันที่สองก็คือ จะมีการสอนการ add เพิ่ม user ไหมเพราะว่าอย่างที่ทางสวสบอกก็คือจะต้องเป็นเจ้าของใช่ไหมคะในการ ที่มีตัวเป็น user แรกและทีเนี้ยคืออย่างที่หลายๆคนทราบก็คือคนที่เป็นเจ้าของอะค่ะเขาก็จะไม่ได้ เป็นคนในการมีหน้าที่ในการลงข้อมูลหรือลงระบบต่างๆอะค่ะซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่คนอื่นเราจะมีการสอนการเพิ่ม user ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตอบคำถามอันนี้เป็นสองส่วนละกันอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบแทนละกันนะครับ โอเคเรื่องอันแรกก็คือเรื่องของข้อมูลของวิสาหกิจที่ ได้ลงทะเบียนกับทางนี้แล้วนะครับก็ ทางสบสจะนำเข้าข้อมูลให้อันนี้เนี่ยกรณีที่จะมาแก้ไขต้องมี user ไหมอันนี้ตามตรงก็คือต้องมาสมัครเข้ามาในระบบใหม่นะครับโดยระบุเป็นตัวกิจการเข้ามานะครับทางสบสก็จะตรวจสอบเอกสารท่านอีกรอบนึงแล้วก็อนุมัติให้ท่านทีนี้พออนุมัติ ตัวกิจการให้ท่านเป็นเจ้าของแล้วท่านก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้นะครับขั้นตอนกระบวนการนี้เรื่องของการสมัครก็ยังคงต้องมีอยู่นะครับ ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการเพิ่ม user อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆ ไปแล้วข้ามขั้นตอนนี้ไปเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมสอนใหม่เพื่อเพิ่มเติมนะครับหลุดไปเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวผมจะได้สอนเรื่องของการเพิ่มผู้ใช้งานนะครับในกิจการให้
ได้ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ก็จริงๆแล้วค่ะ ในเรื่องของการใช้ระบบอะค่ะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกค่ะ เราก็จะมี service ที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ในการแนะนำให้บริการ ผู้ประกอบการทุกท่านในการเข้าใช้ระบบควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีส่งลิงก์วิดีโอในการใช้ไปให้ทางอีเมลกับผู้ประกอบการด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การทำธุรกรรมของผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของนะคะ หรือประธานบริษัทเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นภายในก็อาจจะมอบหมายกับทาง เลขาต่างๆได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ข้อมูลของท่านเจ้าของบริษัท อย่างเช่นเบอร์มือถือนะคะ ในการกำหนด user หลักของ บริษัทนั้นๆนะคะ user รองเนี่ยจะเป็น สามารถใช้ ของเลขาหรือคนที่ได้รับมอบหมายได้นะคะ แล้วก็รวมถึง เป็นอีเมลหลักของเจ้าของบริษัทด้วยนะคะ ในการทำการ แต่ว่าคนที่จะทำการนะคะก็แล้วแต่ทางบริษัทนะคะทางประธานบริษัทหรือว่าเจ้าของเนี่ยมอบหมายให้ทำการ แต่ว่าจะขอเป็นอีเมลกับเบอร์โทรของท่านประธานเพราะว่าในการยื่นแบบคำขอค่ะ เราต้องใช้ข้อมูลของประธานบริษัทนะคะ เจ้าของบริษัทด้วย ซึ่งระบุอยู่ในเอกสารที่เป็นนิติบุคคลอยู่แล้วว่าเป็นใครนะคะ เบอร์โทรอะไร อีเมลอะไรค่ะก็แต่ในทางปฏิบัตินะคะจะใช้ ท่านประธานจะให้ท่านเลขาหรือว่าผู้ประสานงานทำก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
เลวิสาหกิจเพื่อสังคมพอดีของเราเนี่ยค่ะ กรรมการผู้มีอำนาจลงนามอะค่ะก็จะมีวาระแล้วก็ เปลี่ยนคนกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะตรงนี้แหละที่ถามเพราะว่า มันอาจจะมีปัญหาในการเปลี่ยนถ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะเบอร์โทรมันอาจจะมีปัญหาอีเมลมันอาจจะเปลี่ยนคนอย่างเงี้ยค่ะที่ถามเผื่อไว้กรณีอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง ขอบพระคุณค่ะ
จ้าเอ๋
ได้ค่ะ ขออนุญาตตอบค่ะ กรณีที่มีการเปลี่ยนนะคะ อันนี้นะคะ ก็อาจจะประสานเข้ามาที่สวส
ตอนไหน
ก็อาจจะเป็นเคส by เคสค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการต้องส่งหลักฐานของผู้ประกอบการเป็นเจ้าของใหม่มาค่ะ
เอาแล้วใครเปิดอ่ะ
ทางเราจะแนะนำอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานหนูไม่ได้เข้ามา
ต้องเป็นแอดมินทางสวสในการ นำ user ที่เป็น เจ้าของบริษัทออกแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานที่เป็น user เจ้าของบริษัท คนปัจจุบันนะคะ ในการกำหนดผู้เข้าใช้สิทธิ์
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ